นับเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ช็อกวงการการเมืองเมืองปากน้ำนะคะ เมื่อเจ้าพ่อเมืองปากน้ำเอ๋ชนม์สวัสดิ์หรือนายชนม์สวัสดิ์อัศวเหม อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการและนักธุรกิจชื่อดังเสียชีวิตอย่างกระทันหันด้วยภาวะฮีทสโตรกหรือโรคลมแดด สร้างความเสียใจให้แก่คนในหลายวงการทั้งวงการธุรกิจ วงการการเมืองรวมไปถึงเพื่อนสนิทในวงการบันเทิง ชนม์สวัสดิ์อัศวเหมได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบุรีรัมย์อย่างเร่งด่วนเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 30 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมาด้วยภาวะฮีทสโตรกหรือโรคลมแดด เนื่องจากอยู่ในภาวะอากาศร้อนจัดเป็นเวลานานขณะซ้อมแข่งรถยนต์ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์จนได้รับการยืนยันว่าเสียชีวิตลงแล้วเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา นายชนม์สวัสดิ์อัศวเหมเกิดเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2511 เป็นบุตรของนายวัฒนาอัศวเหมกับนางจันแรมอัศวเหม มีพี่ชาย2คนคือนายพิบูลอัศวเหม และนายภูลผลอัศวเหม เอ๋ชนม์สวัสดิ์จบปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยกรุงเทพ เส้นทางความรักแต่งงานกับตู่นันทิดาแก้วบัวสายนักร้องสาวระดับดีกรีดีว่าของเมืองไทย แต่เอ๋ชนม์สวัสดิ์ก็ยังมีข่าวความสัมพันธ์กับนักแสดงหญิงมากมาย จนกระทั่งเมื่อหย่าขาดจากตู่นันทิดาได้แต่งงานอีกครั้งกับเจนนี่เทียนโพสุวรรณนางเอกสาว แต่ก็ยังปรากฏภาพความสัมพันธ์ในครอบครัวของชนม์สวัสดิ์นันทิดาและบุตรสาว รวมทั้งในปี 2563 ยังสนับสนุนให้นันทิดาแก้วบัวสาย ลงสมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการอีกด้วย นายชนม์สวัสดิ์อัศวเหมเป็นนักธุรกิจและนักการเมืองชาวไทย ซึ่งเคยได้รับเลือกตั้งให้เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ เป็นอดีตรองหัวหน้าพรรคเพื่อแผ่นดินในชุดของพลตำรวจตรีประชาพรหมนอก และเป็นบุตรชายของนายวัฒนาอัศวเหม อดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวง เอ๋ชนม์สวัสดิ์เป็นนักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ ด้านธุรกิจการเกษตร และด้านน้ำมันเชื้อเพลิง เคยดำรงตำแหน่งประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ และเคยลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ แต่ต่อมาถูกสั่งปลดตามคำสั่งหัวหน้าคสช.เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2558 งานทางการเมืองสนามใหญ่ เอ๋ชนม์สวัสดิ์เคยเป็นกรรมการบริหารพรรคมหาชน เป็นกรรมการบริหารพรรคเพื่อแผ่นดิน ลงสมัครรับเลือกตั้งในปี 2550 แต่ไม่ได้รับเลือกตั้ง ต่อมาได้เป็นรองหัวหน้าพรรคเพื่อแผ่นดินในปี 2551 และในการเลือกตั้งปีพ.ศ. 2562 เขาให้การสนับสนุนผู้สมัครจากพรรคพลังประชารัฐ ชีวิตของเอ๋ชนม์สวัสดิ์ในปี 2542 เคยถูกจำคุกในคดีทุจริตการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนครสมุทรปราการ ซึ่งศาลฎีกาตัดสินเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2558 ต่อมาได้รับการพระราชทานอภัยโทษตามมาตรา 8 ของพระราชทานอภัยโทษ พระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษ ซึ่งได้ลดวันต้องโทษ 1 ใน 4 ของโทษที่เหลือเมื่อวันที่ 7 กันยายน 2559 สำหรับในการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงในครั้งนี้ น้องเพลงชนธิดาอัศวเหมบุตรสาวของเอ๋ชนม์สวัสดิ์ผู้เป็นทายาทที่จะสานต่องานทางการเมืองของบิดาได้มีรายชื่อเป็นว่าที่ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อในลำดับต้นๆของพรรคภูมิใจไทยด้วย